สบายดีสบายดีสวัสดีจ้า พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อจ้า นี่ก็มาพ้อกับน้องแพรวาคือเก่านะทุกคน ทุกคนตอนนี้แพรวาก็มาเที่ยวนนทบุรีเนาะจ้าเนาะและกะ มาเที่ยวท่าน้ำนนท์พี่น้องเนาะเดี๋ยวแพรวาจะให้เบิ่งภาพบรรยากาศอยู่ท่าน้ำนนท์ว่าจะเป็นแนวใดเนาะบรรยากาศยามมื้อแลงนะทุกคน แบบว่า มันสิมีตลาดเนาะตลาดแล้วก็มีของขายมีเสื้อผ้าหยังต่างๆ และก็ได้ทำการให้อาหารปลาเนาะทุกคนเนาะแพรวาก็ อ่าสิไปเบิ่งเนาะว่ามันมีหยังแหน่หลายนะทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะเมืองนนท์ขึ้นชื่อว่าอาหารการกินหลากหลายทุกคนแล้วก็หลายเนาะแล้วก็ เป็นที่อ่าผู้คนแบบว่าต้องการนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปเบิ่งก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้น้องแพรวานำเด้อจ้าเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ไป พี่น้องไป เดี๋ยวเราไปหาอย่างเลาะ เบิ่งของกินดีกว่า กินอะไรดี หนวด หนวดปลาหมึกสิบห้าบาท
เข้ามาจ้าลูกข้างในว่างจ้า ต้นลูกค้าหน่อยสองที่ก็นั่งเลย
โทษนะคะ
เดินมาจ้าในว่างเดินมาจ้า
กี้น้ำ
จากแตงโมทราบครับ ต่อนะจ๊ะ พี่บอยเราขอน้ำเขียวหน่อยให้ยายเลย ยายเหรอ
หมูสเต็ก
งั้นเดี๋ยวพี่เดินไปบอกร้านหมูเต๊ะ
อะไรนะ
พี่น้อง แพรวากับน้องก็ได้พากันกินสุกี้เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย คนละเจ็ดสิบบาท กะ กินบ่อิ่มปานใดพี่น้องเนาะโน่นนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ไป อันนี้คือตลาดท่าน้ำนนท์ค่ะตอนเย็น บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ไป เดี๋ยวเราก็ กินเสร็จแล้วเราก็เดินนะคะ ไปเดินที่ตลาดกัน ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ขนมจีนเหรอคะ
จ้า
มีอะไรบ้างอะคะ
มีน้ำยาป่าน้ำยากะทิค่ะ
อ๋อ อยากกินจังเลย
ไม่มีที่นั่ง ไม่มีที่นั่งจ้ะไปนั่งบนเขื่อนได้
อ๋อ ไปนั่งบนเขื่อน ชุดเท่าไหร่คะ
อ่าธรรมดาไม่ใส่ขาไก่สามสิบห้าค่ะ ถ้าใส่ขาไก่ก็ธรรมดาสี่สิบห้าพิเศษห้าสิบ
อ๋อ จ้ะ เอาแบบธรรมดาค่ะ
ไม่ใส่ขาไก่
ไม่ใส่
น้ำอะไรเอ่ย
เอาผสมค่ะ อันนี้หนูตักผักเลยใช่ไหมคะ
ชอบอะไรหยิบเลย
หนูจะยืนกินตรงนี้แหละได้ใช่ไหมอ่ะ
ได้
หนูหนูยืนกินตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้
อยากกินอ่ะ เมื่อกี้หนูกินสุกี้มาแล้วไม่ไม่อิ่ม โอเคค่ะ ชอบขนมจีนหนีไม่พ้นขนมจีน
ไปยืนบนโต๊ะนั่นก็ได้
แสนอร่อย
พริกทอดไหม
ไม่เอาค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องเติมน้ำก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เราไม่ค่อยชอบ ชอบกินผัก ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูมาจ่ายตังค์ค่ะ ค่ะ ขอกินก่อนแป๊บหนึ่ง กินตรงนี้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแอบก่อน แอบกินก่อน อ๋อ น้อง ไปกินอะไร <laughs> น้ำก็ใส่ถุงเสือที่กันนะ แกงกินแบบพิสดาร กินข้างทางเลย ถึงเวลาหนึ่งทุ่มแล้วมั้ง จริงด้วย เวลาหนึ่งทุ่มนาฬิกาดัง อืม แซ่บพี่น้อง อร่อยมากเลยอ่ะ อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย อร่อยมากค่ะ หนูไปขอฝึกจิ้ม พี่น้องเดี๋ยวไปเอาขาไก่เราก่อนแสบแห้งไหม พี่น้อง <laughs> เพว่าไปเพิ่มขาไก่ <laughs> มันแสบแห้งทุกคนสี่สิบห้าบาท อืม อยู่ตรงหอนาฬิกาเลยเด้อ กินแบบไม่เกรงใจใคร แบบไม่อายใครด้วย ทุกคนเดี๋ยวแพรว่าสิให้เบิ่งเนาะร้านข้าวปุ้นหรือว่าร้านขนมจีนนะแบบโอ้โหเฮ็ดแบบเข้มข้นมากเลยเพิ่นบอกว่าแต่ก่อนนั้นจะขายดีมากๆเลยตอนที่บ่ทันได้มีโควิดอ่ะจะบ่อยู่ถึงค่ำเนาะก็จะเบิดนะทุกคนประมาณห้าโมงหรือว่าหกโมงเนี่ยก็จะเบิดล่ะแต่อันนี้คือจะ ทุ่มสองทุ่มเนาะจังเบิดนะนะ
ยังผ่านอยู่เลย
อืม อืมค่ะ ข้างหอนาฬิกาเลยพี่น้องก็สิมีร้านขายแบบนี้เนาะ ขายรถเข็นสามล้อนะคะ ก็ประมาณนี้เลย แต่เราก็สามารถมากินได้ โอเคทุกคนแต่ก็มาเบิ่งแพรวากินต่อเนาะอยากจะบอกเลยว่าตั้งใจกินมากๆเลย ตอนแรกเพิ่นก็ คิดว่าจะบ่กินนะแต่ว่าเนื่องจากว่าแพรวาไปกินสุกี้เนาะพอมากินใหม่แบบโอ้โหติดใจเลยพี่น้องเอ้ยถึงขั้นแบบอยากหอบกลับบ้านนำเนาะเพราะว่าที่จริงมันก็ อิ่มแหละแต่ว่ามีแต่น้องสาวเอาไปกลับบ้านนั่นคนคือแบบกินอย่างอร่อยอร่อยทั้งที่แพรวากินสุกี้มาแล้ว สุกี้น้ำเจ็ดสิบห้าบาททุกคนสุกี้น้ำอะชุดหนึ่งอะ ชุดเจ็ดสิบห้าบาทเนาะ แต่ว่า มากินขนมจีน ห้าสิบบาททุกคนจนกินบ่เบิดเพราะว่ามันหลายแล้วก็บอกเลยว่าแซ่บมากๆนะ แซ่บแบบจริงๆเลยแหละเนาะแล้วก็สิมีคุณคุณยายนี่แหละเนาะเพิ่นขายเพิ่นมานั่งขายผู้เดียว อืม เขาเอาเนื้อปลานะคะ เนื้อปลาทำ แล้วก็ทำแบบเข้มข้นมากทุกคน ติดแก้มด้วยมีเส้นขนมจีนติดแก้มด้วย ถึงขั้นยืนกินอยู่ข้างถนนนะความแสบ แค่ว่าไปกินสุกี้เนาะ ร้อยยี่อ่าร้อยสี่สิบบาททุกคน สุดท้ายก็มาจบตรงที่ ขนมจีน ตรงหน้าหอนาฬิกา ตลาดนนทบุรี ธรรมดานั้นสามสิบห้าบาท แต่บังเอิญแพรวาเอาพิเศษนะทุกคนสี่สิบห้าบาท ยอด โอเคจ้าทุกคนแพรวาก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวกันสิทำการย่างไปจ่ายเงินแล้วก็จะไปเว้ากับแม่ค้าแล้วก็จะไปถามไถ่เนาะว่าเพิ่นอ่าเปิดอยู่นี่มาจักปีแล้วอิหยังต่างๆนานานะทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปกันเลยเนาะ ในระหว่างนี้นะทุกคนแพรวาก็ตั้งกล้องไว้เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะก็สามารถแวะมาชิมแวะมากินได้เด้อเนาะร้านของเพิ่นก็ตั้งอยู่ อ่าฟากทาง ตรงหน้าหอนาฬิกาเลยนะทุกคนเนาะก็สิเป็นตอนที่แพรวาไปนี่สิเป็นหน้าเซเว่นเนาะแต่เพิ่นก็สิบอกว่าบางมื้อก็จะบ่ได้ขายหน้าเซเว่นแต่ก็สิอยู่ใกล้ๆแถวนั้นนั่นเองเนาะทุกคนอ่าแพรวาก็ตั้งโทรศัพท์ไว้นานเกินน้องก็เลยมายึดไปนั่นเองนะทุกคนกลัวว่ามันจะหายเนาะ
โอ้
คันปาก ขายนานแล้ว
ขายนานแล้ว
ขายนานแล้วค่ะ ขายนานแล้วค่ะ ไม่ได้ขายแบบนิดๆนะคะ คือขายมา ขายมากี่ปีแล้วคะ
คุณป้าขายมานานแล้ว ยี่สิบปีแล้ว
โอ
โอ้ยี่สิบปี้แล้ว
ยี่สิบปีไม่น่าล่ะ มันถึงอร่อยมาก
มาป่านนี้หมดแล้วเด็กแม่ขายตั้งแต่หลังโควิดนี้
คะ ตั้งแต่หลังโควิดใช่ไหมคะ คือแบบอร่อยจริงๆเอาเราเอากลับบ้านแล้วใช่ไหม
คนไม่มี มีคน
ค่ะ
นี่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ร้อย
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ร้อยหนึ่งค่ะ
ร้อยหนึ่งพอดีโอเคค่ะ
จะพอดีสองชุดค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะกลับแล้วค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันหลังถ้ามาไม่เจอกันนะอยู่หน้าร้านชา
อ๋อ อยู่หน้าร้านชาใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ
แต่แต่ว่าอยู่ฝั่งนี้เหมือนเดิม
อยู่เนี่ยอยู่ตรงนี้แหละ
โอเคค่ะ
พอตรงนั้นมาตรงนี้ตรงนี้ไฟสว่างไง
อ๋อ โอเคค่ะ ไปค่ะ
ได้ค่ะโชคดีค่ะ
ค่ะ ทุกคนคือมันอร่อยมากๆนะคะ อร่อยจริง ๆ อร่อยแบบสุดๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วค่ะ คือมันมืดแล้ว นี่ก็เป็นเวลาทุ่มครึ่งแล้ว ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับนะคะ โอเคค่ะ อี พี นี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะ ในตลาดเดินตลาดท่าน้ำนนท์ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย